เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ้าจ๋านะคะ วันนี้น้องจ๋าจะพามาชมในส่วนของรถ 7 ที่นั่งนะคะ หรือว่า SUV นะคะของ Honda CRV ค่ะท่านผู้ชมนะคะ คันนี้มาในปี 2021 นะคะ เป็นตัว 2.4 ตัว E ค่ะ มาพร้อม 7 ที่นั่งเลยนะคะ ขับ 2 นะคะท่านผู้ชม สีบรอนเงินรถมือเดียวค่ะนะคะ ไม่ใช้งานไปเพียง 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ ราคาตัวรถ 859,000 บาทนะคะ ราคานี้คุณลูกค้าสามารถฟรีดาวน์หรืออยากจะซื้อสด อยากจะดาวน์ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะคะ รับประกันแน่นอนนะคะ รถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำปรับสีก็ไม่นะคะ เพราะว่าเราคัดรถเกรด A เท่านั้นเลย นะคะ ไฟหน้าสวยๆนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะคะ มาพร้อมไฟ Daylight โคมแท้โคมเดิมนะคะ ตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมสันหรือว่าจะเป็นตัวสีรถนะคะท่านผู้ชมสวยดูใหม่น่าใช้นะคะ มีเสน่ห์ในตัวเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้ Honda ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถสวยกริบเดิมนะคะสำหรับใครที่ชอบรถสไตล์ SUV นะคะรุ่นนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของ กล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้อง lane watch เรียบร้อยนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆนะคะ แก็บด้านข้างไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กสี two-tone นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวรถนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยลูกค้าเห็นไหมกล้อง lane watch เขาจะซ่อนอยู่จุดนี้ ดูความสวยความเดิมของตัว กระจกมองข้างก็ไม่มีรอยเบียดรอยขูดนะคะ คือตัวรถเนี่ยเป็นรถสภาพพร้อมขับแล้วจริงๆนะคะดิสก็ได้ดิส4ล้อได้แม็กขอบ 18 นะคะโอ้ยขอบ 17 ต้องขออภัยค่ะได้แม็กขอบ 17 ซึ่งลายแม็กเนี่ยนะคะคุณลูกค้าเป็นลายแม็ก standard แท้เดิมโรงงานนะคะ สีนี้จะออกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ว่าไม่ได้สีไม่ได้ซีดมากนะคะ สีจะออกเป็นโทนแบบว่า เข้มๆนิดนึง จะเทาดำก็ไม่เทาดำนะคะ จะบรอนจ๋าก็ไม่บรอนจ๋านะคะคันนี้สีสวยแต่ว่าเป็นสีเดิมซึ่ง original โรงงานนะคะ ไฟท้ายสวยนะคะ มาพร้อมรูปทรงนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ดูรูปทรงดูสวยงาม แล้วก็ตัวกระจกนะคะไล่ฟ้าด้านหลังแล้วก็สปอยเลอร์อยู่ครบนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไม่ชำรุดเลยนะ มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ฝาท้ายรุ่นนี้นะคะ ให้เป็นฝาท้ายแบบเปิดไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม มาเอาตัวรถเดิมๆกับน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ น้องจ๋าแนะนำเนี่ยนะคะ ให้คุณลูกค้ามาดูรถตัวจริงดีกว่านะคะ เวลาลูกค้ามาดูรถตัวจริงเนี่ยนะคะ น่าจะถูกใจมากกว่าดูในวิดีโอนะคะ แล้วก็จะสวยกว่าในวิดีโอด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะรถอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ น้องจ้าจ๋าอยู่ที่นี่เลยนะคะ คุณลูกค้ามาหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ น้องจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ตัว ท่อเก็บสายไฟหรือว่าตัวน็อตรอยเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยนะคะ คุณลูกค้าดูได้ชัดเจนเลยว่าตัวน็อตเนี่ยไม่มีการกระแทกหน้ากระแทกหลังมาแน่นอน ตัวเบาะนะคะ สามารถพับเก็บได้ค่ะท่านผู้ชมใช้งานง่ายนะคะ ใช้งานไม่ซับซ้อนเลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ แสดงว่าเบาะด้านหลังยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่คือข้อดีของคันนี้นะ เบาะด้านหลังยังถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้ารถดูใหม่ดูสดมากนะคะ มีไฟสองทางให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นที่เก็บล้ออะไหล่นะคะ ด้านล่างนะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บล้ออะไหล่ซึ่งล้ออะไหล่เนี่ยก็จะเป็นล้อรอย ลายแม็กตัวเดียวกันเลยนะแม็กเป็นลายเดียวกันเลยนะล้ออะไหล่นะคะแม็กเป็นลายเดียวกันเลย แล้วก็รถเนี่ยนะคะ ถุงเครื่องมืออะไหล่แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ขายดีหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะสำหรับ CRV นะคะ859,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่15,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเรามีการรับประกันหลังการขาย เรามีการ warranty ให้นะคะ ว่ารถเราเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่ แน่นอน มีการตรวจสอบ inspector ให้ถึง 274 รายการนะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูแก็บด้านข้างนะคะ ตัวรถอยู่สวยแนบเนียนชิดสนิทกันแบบนี้ ไฟทับทิมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ สวยๆนูนๆแล้วก็มีไฟเบรกดวงตาที่ 3 ก็ไม่ได้ลายแตกนะ แล้วก็ในส่วนของ เสาอากาศเนี่ยจะเป็นครีบฉลามนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเบนซินนะคะ แล้วก็เป็นรถน้ำมันล้วนยังไม่เคยผ่านการติดแก๊สแต่อย่างใดเครื่องยนต์เดิม โครงสร้างตัวรถเดิมทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม ที่เปิดได้ Smart Entry ด้วยนะคะ เอาโห ภายในกว้างนะ คือข้อดีของ Honda นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัว Honda CRV นะคะ ประตูของเขาเนี่ยจะเปิดได้ถึง 45 องศานะคะ ซึ่งมันจะกว้างกว่าเก๋งธรรมดาหรือ SUV ตัวอื่นนะ เนี่ยประตูเขาจะเปิดได้กว้างลักษณะนี้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะเปิดให้ดูความกว้างนะคะ รอบคันว่ารถคันนี้น่าสนใจยังไงนะคะท่านผู้ชม น้องจ๊ะจ๋าเปิดทำการทุกวันนะคะ คุณลูกค้าลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อรถกับทางน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เราเปิดทำการทุกวันนี่ เวลาจ๊ะจ๋าเปิดมานะคะ ก็จะกว้างแบบนี้เลย เบาะเนี่ย ด้วยความกว้างนะคะ เบาะแถวกลางนะคะ นั่ง3คนเนี่ยไม่แออัดนะ แล้วเบาะด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังแนะนำให้นั่ง2คนพอดีนะคะ แต่ว่าช่วงระหว่างเข่าระหว่างขาเนี่ยนะคะ ไม่แคบแน่นอนนะคะ ช่องแอร์นะคะ มีให้2ตำแหน่ง แล้วก็มีที่เสียบสาย USB ให้เสียบสายชาร์จแบตให้2จุด แล้วก็ Headroom ดูใหม่มากค่ะท่านผู้ชม ดูใหม่มาก โอ้โห คือนี่ รถคันนี้เนี่ยสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม รถมือเดียวด้วยนะคะ ตรง ช่องแอร์ด้านหลังก็มีให้ด้วยนะคะอันนี้คือไฟนะคะ เราจับมือตรงนี้ก็มีนะคะ เดิมทั้งหมดนะคะน็อตนะคะ ตรงคานเสาบีเนี่ยนะคะ ลูกค้าดูได้เลยว่าไม่มีรอยพ่นสีรอยโป๊สีนะคะรายละเอียดตัวรถสวยคมชัดเดิมหมดเลย แผงประตูดูใหม่ค่ะนะคะ ใหม่มากคันนี้ น้องก็จะมารีวิวปุ๊บพอแหงนหน้าดูตรง headroom นะคะ ดูใหม่จริงๆ เห็นไหมคะท่านผู้ชมดูใหม่ดูกว้างนะคะเบาะก็ไม่มีชำรุดไม่มีขาดนะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเปลี่ยนทิศทางคู่หน้านะคะท่านผู้ชมนะคะคอนโซลด้านหน้าสวยใหม่สดนะคะ ไม่มีซีด เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ที่เก็บสัมภาระ นี่คู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะรถคันนี้ใช้งานมือเดียวค่ะนะคะ รถเป็นรถหน่วยงานนะคะ ของบริษัทกรุงไทยนั่นเองอ๋อเป็นรถประจำตำแหน่งของผู้บริหารนะคะคันนี้นะนี่น็อตคานเสา A อยู่ครบน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยพ่นสีโพสสีนะคะ สังเกตที่มือจ้าจ๋าสัมผัสแล้วก็ลูบเนาะคะ กระจกออโต้นะคะ ลูกค้านะคะ รุ่นนี้นะคะสบายสวยมากเลย สดนะคะ ที่พักแขนเป็นหนัง soft touch นะคะ ตัวรถสวยเดิมค่ะ เข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะจ๋าเชื่อว่าลูกค้าต้องถูกใจแน่นอนคันนี้ สภาพตัวรถสวยใหม่กริบหน้าน่าใช้งานจริง ๆนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าพาไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูห้องเครื่องเราขอแวะดูภายในนะคะ ตรงที่พวงมาลัยนิดนึงนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะคะ เป็นหนัง soft touch เป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็ เชื่อมต่อ Apple CarPlay มี Cruise Control เรียบร้อยนะคะ หน้าจอนะคะ มองกล้องถอยหลังกว้างนะคะ ระบบสัมผัสนะคะ Air Auto นะคะท่านผู้ชมนะคะ มีเบรกมือเบรกโฮเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือพร้อมมากนะคะ น่าใช้งานสุดๆนะคะ ที่เก็บสัมภาระของช่องวางแก้วน้ำนะคะ มีช่องกระจุกกระจิกให้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าดูกว้าง กว้างจริง ๆนะคะ CRV กว้างๆรุ่นนี้บอกเลยคุ้มค่า คุ้มค่ากับคนมีครอบครัว คุ้มค่ากับคนที่ชอบรถสไตล์ SUV นะคะ รุ่นนี้เป็นตัว 2.4e นะคะท่านผู้ชมนะคะ กุญแจก็จะเป็น smart keyless แบบนี้นะคะ มีที่เปิดมีล็อกนะคะ แล้วก็เปิดฝาท้าย แล้วก็นี่นะคะ เปิดตรงนี้ได้นะคะ มีโหมดก็เลื่อนถลายนะคะปุ่ม engine start สวยๆใหม่ๆอยู่เลยลูกค้า ตัวเบาะคนขับนะคะ นี่ก็ไม่ช้ำก็ไม่ขาด คันนี้ถือว่าสด นะคะ คันนี้จัดว่าเด็ดเลยนะคะอ่ะเข้าห้องเครื่องกันแล้วนะคะน้องจ๋าเปิดฝากระโปรงให้แล้วนะคะ ก็น้องจ๋าอยู่ฝั่งติดถนนนะคะ วันนี้อยู่สาขา2นะคะ ก็อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย95นะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนซึ่งไม่ได้ผ่านการติดแก๊ส แล้วได้เครื่องยนต์ขนาด 2.4 เบนซินนะคะ เอาไปใช้งานยาวๆเลยค่ะ คุณลูกค้า แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้นะคะ ดูเบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ ความสวยความใหม่นะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดรอยเม็ดอาร์คน็อตฝากระโปรงนะคะ อยู่ในเหลี่ยมสันคมชัดนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ดูได้เลยว่าไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีนะคะ ใช้มือสัมผัสได้เลย ลูกค้าสามารถมาดูด้วยตัวเองมาทดลองขับมา test ขับได้ ซื้อสดได้สามารถรับรถขับกลับได้ภายในวันน้องจ๋าขอเวลาสปารถแค่ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาหม้อน้ำไม่มีกล่องไม่มีโก่งนะคะ น้ำมันเครื่องจะจ๋าเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะคะ ฝาครอบเครื่องดูสดดูใหม่แล้วก็ให้ดูนะคะ QR code ที่ติดตั้งจากโรงงาน ยังไม่มีรอยถลอกยังไม่ได้หลุดออกเลยนะคะ ลูกค้า ดูได้เลยว่าไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ รถคันนี้ยังไม่เคยผ่านการซ่อมเครื่องหรือแก้ไขเครื่องมาแต่อย่างใดรับประกันเลย เพราะว่าทำไมจ๊ะจ๋าถึงกล้า confirm ขนาดนี้ เพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือว่ามีการสับเปลี่ยน อะไรนะคะ ลูกค้าเราจะตรวจรถไม่ผ่าน ถ้าตรวจไม่ผ่านน้องจ๋าก็ไม่สามารถขายให้ลูกค้าได้ รถทุกคันต้องผ่านการตรวจสอบ 270 รายการ แล้วก็ต้องตรวจผ่านทุกคันนะคะ ตรงนี้เนาะจ๋ามาให้ชมนะคะ ข้อมูลของจ๊ะจ๋านะคะ สอดคล้องกับเรื่องคุณภาพเกรด A ของตัวบริษัทเพชรยนต์ของเราอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คุณลูกค้ามั่นใจสบายใจได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยคุณภาพดีโดยเฉพาะ SUV คันนี้ รีบโทรติดต่อเข้ามานะคะ เพราะว่าคันนี้น้องยังไม่ติดจองนะคะ ตัวรถโครงสร้างสวยทั้งกว้างภายในดูใหม่นะคะ เครื่องยนต์สวยใหม่100,000ถ้วนนะคะ สนใจรีบโทรหาจ้าจ๋าเพชรยนต์ดูแลเคสเอง สำหรับคันนี้นะคะ ขอ ย้ำอีกนิดนึงว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเช่าซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ เรามีสถาบันทางการเงินรองรับ 12 สถาบันนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะจ๋าอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ จะได้ตัดสินใจได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ